สวัสดีครับ มื้อนี้กะนะครับ มาติดตั้งเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น อำเภอน้ำพองนะครับ จากบ้านหยังบุนี่ บ้านวังชัยนะครับ อำเภอน้ำพองนะครับ เข้าจากถนนมิตรภาพมาประมาณ 7 โลประมาณนี้นะครับ ซอยไอ้โตโยต้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ที่เข้ามานะครับ แล้วก็มาเรื่อยๆ ก็สิมาเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ หน่อยหนึ่ง อันนี้เพิ่นเรียกสีน้ำเงินนะครับ เรียกสีบ่คือหมู่นะครับ L4708 นี่ ดามบนล่างให้พร้อมนะครับ ติดสะท้อนแสงให้พร้อม แล้วก็เป็นแยกระบบแยกคอนโทรลใหม่เบิดนะครับ กระบอกเขาก็ใส่หัวอัดไว้ให้เบิดทุกอย่างเลยนะครับ ติดตั้งฮอดหน้าบ้านครับ <laughs> เป็นไดเจ็บบ่ <laughs> บ้า จะประกาศจังหน่อย <laughs> นี่ครับ คอนโทรลใหม่กระบอกใหม่เบิดทุกอย่างนะครับเด้อ นี่ครับ ตัวนี้ครับ เดินสายสวยงามนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เอาไปยกมันได้เลยนะครับ ยกนั่นยกนี่ก็ได้ครับ ยกเมียไปทิ้งก็ได้นะครับเด้อ นี่ครับ ผู้ใดขี้เหล้าขี้เหล้ายกไปทิ้งรถครับ นี่ตัวนี้นะครับ สายดึงดัมนะครับเด้อ ผู้ใดมักสายแบบอื่นก็ได้เด้อครับเด้อ สั่งได้เลยครับ ใส่เสียกไนลอนก็ได้ เสียกงัวเสียกควายเฮาก็ได้นะครับ
คันน้อย 36 ก็ใส่เสียก
ครับ
คันเบ็ดก็ได้
<laughs> ใส่เสียกคันเบ็ดก็ได้ เอาไว้ถ้าดึงเนาะ คือสิดึงบ่ได้เพราะผืนดอกเนาะ ขาดปดแล้วติ <laughs> แล้วต่อแบตรองนะครับเด้อ อันนี้บ่บังตาเด้อครับเด้อ บ่บังตา แล้วก็เปิดกระโปรงได้พอดีคืบหนึ่งนะครับเด้อ ห่างจากกระโปรงคืบหนึ่ง ถ้าต่ำกว่านี้มันติดกระโปรงอยู่หน่อยหนึ่งอยู่นะครับ เฮาต้อง นี่ครับ บ่ให้มันต่ำจนเกินไปนะครับ ถ้าสูงหลายก็บ่งามนะครับ ให้มันพอดีกับหลังคานะครับ เวลาเฮาเข้าบ้านเข้าซองมันก็สิเข้าได้พอดี แล้วมันก็บ่เทอะทะพร้อมนะครับ
ติดต่อได้
ติดต่อพ่อใหญ่ได้เลยครับ <laughs> ติดต่อพ่อใหญ่ชื่อหยังบุ <laughs> นี่ เอาลองเบิ่ง มันสิยกได้บ่ โอ้ย คือตัวล่ะ คือแล้วพ่อใหญ่ คือแล้ว ยกเบิ่งดู ระวังหลังคาเพิ่นก็พอ เหล็กเป็นเหล็กรางน้ำประกบกันเด้อพี่น้องเด้อ สายไฟเด้อ บ่ได้กลับบ้านเด้อเฮา เอาเลย เดินหน้าออกมาอีก เวียงเอาพี่ ฮะ เก็บของก่อน เดี๋ยวเอายกขึ้นอีก ครับเด้อ ยกปุ๋ยสามถุงนะครับ ตอนนี้ ทดสอบ ทดสอบนะครับ สามถุงนะครับ เดี๋ยวจะเติมไปอีกจักถุงนะครับเด้อ อย่าวางลงเด้อ หักเบิดได้แตก <laughs> ค่อยๆ <laughs> มันกระเทแล้วแม่ <laughs> นี่ครับ เดินหน้าออกไปนะครับ สามถุง 150 โลนะครับ เดี๋ยวใส่อีกถุงหนึ่ง ถอยมาได้แล้ว ถอยมาได้แล้ว นะพี่น้องได้ไปพ้อกันอยู่หนองวัวซอกันต่อนะครับ 36 แรงนะครับเด้อ จากเขาติดอยู่ที่อำเภอน้ำพองนะครับเด้อ มานะครับ เขาก็มาต่อกันอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเด้อ ข้ามเขามาบักสูงนะครับ มาอยู่ที่อำเภอหนองวัวซอนะครับเด้อ ตอนนี้นะครับเขาก็อยู่บริเวณบ้านพ่อนะครับ นี่แหละ 3608 นะครับ แยกระบบกระบอกใหม่นะครับ หมดแล้วครับพี่น้อง ใช้งานได้คือเก่าหั่นล่ะ ไปดันนะครับ ไปยัง แต่คือเก่านะครับเด้อ ตัวนี้ อันนี้เป็น 36 นะครับเด้อ เนี่ย ยกแบบเหลือๆ สูงๆ เลยนะครับ จังหวะต่ำพอดีนะครับ หรือว่าอยากยืดออกไปอีกก็ได้นะครับ หรือว่าอยากหุบเข้าก็ได้นะครับ ตัวนี้เขาสิบ่ใส่เด้อครับพี่น้อง รุ่นต่อไปนี้นะครับ เพราะว่าเขามีกระบอกตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปนี้ผมจะบ่ใส่ นอกจากผู้ใดเป็นระบบเดิมนะครับ ผมเลยใส่ค้ำตัวนี้ให้ เพราะว่ามันก็มีตัวนี้ค้ำอยู่แล้วครับ บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าเวลาเขาขับเขานั่น เขายกแบบนี้นะพี่น้องเด้อ เวลาเขาขับเขาก็ยกจังซี่อยู่แล้วนะครับนี่ เวลาเขาขับเขายกแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปผมสิบ่ใส่นะครับ ผมสิใส่เฉพาะตัวที่ว่ามี แต่ที่ว่าเป็นกระบอกตัวนี้เอาขึ้นไปใช้งาน ผมสิเฮ็ดไว้ให้นะครับ ต่อไปนี้ครับ ถ้าแบบนี้ผมสิบ่เฮ็ดแบบนี้นะครับเด้อ นี่ครับ เพราะว่ามันมีตัวกระบอกใหญ่ๆ เอาไว้อยู่แล้ว มันบ่มีผลหยังครับ มันดีนะครับ ย่านมันบังตาพี่น้องนะครับ มันอาจจะบ่บังแต่ว่านะครับ เขาก็เอาออกนะครับ แต่ว่าก็เอาออกแล้วดีนะครับ มันจะได้โล่งไปเลย ข้างหน้าจะได้โล่งไปเลยครับ มันเป็นกระบอกใหม่ คอนโทรลใหม่นะครับ ทุกอย่างสวยงามครับ พอดีเลยนะครับ เป็นรุ่นหกหูนะครับเด้อนี่ พอดีพื้นนะครับ จังหวะเกี่ยวพอดีเลยนะครับ เขาอาจจะได้ยกขึ้นสูงกว่านี้จักหน่อยนะครับ เวลาเขาเกี่ยวนะครับ เบิ่งจังหวะ ตามระดับนี้เขาอาจสิเสียบเข้ามาอีกก็ได้เด้อครับเด้อ เสียบเข้ามาอีกจักคืบหนึ่งให้มันรับความแข็งแรงแล้วก็พวกคานโลกคานหยังมันจะได้นะครับ บ่ได้สึกเร็วนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ มาที่นี่ก็จะไปพ้อกันอยู่จังหวัดพุ้นล่ะครับ ทางบุรีรัมย์เด้อครับเด้อ สามคันรวดเลย บุรีรัมย์กับศรีสะเกษนะครับเด้อ เนี่ย อันนี้เพิ่นซื้อตะแกรงมาใส่ต่างหากนะครับนี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปเพิ่นพอแล้วแต่งนะ เพราะมันค้ำยาก มันจ่อโพดนะครับ เพราะแต่งยาก แต่ว่าก็ยกเหลือๆ ครับ หกล้อได้เลย สบายนะครับ ยกนิ่มๆ เป็นกระบอกใหญ่ครับ ยกทีละสองผืนก็ได้นะครับเด้อ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ